ขวัญสะดุ้งตื่นจากฝันในเวลาเกือบตีสาม ร่างเธอชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็นเยือก ใจเต้นแรงเหมือนเพิ่งวิ่งหนีอะไรบางอย่างมา เธอพยายามตั้งสติ สูดลมหายใจลึก แต่มันไม่ได้ช่วยให้ภาพในหัวหายไปได้เลย ภาพของเรือนไทยไม้เก่าแก่หลังหนึ่ง ที่มีบ่อน้ำอยู่หน้าบ้าน ต้นโพใหญ่แผ่เงาคลุมจนทั่วลานดิน มีเสียงบางอย่างดังอยู่ในฝันนั้น เหมือนเสียงเหล็กเสียดไม้ และเสียงกรีดร้องแหลมสูงที่ฟังดูแหบแห้งอย่างน่าสะพรึง เธอลุกขึ้นเดินไปที่กระจกในห้อง หวังแค่จะล้างหน้าสาดน้ำใส่ตัวเองให้หายเวียนหัว แต่พอเธอสบตากับเงาในกระจกก็ต้องชะงัก เงาในกระจกเป็นเธอก็จริง แต่ในเสี้ยววินาที เธอเหมือนเห็นบางอย่างคล้ายหญิงสาวอีกคน ยืนอยู่ซ้อนด้านหลัง มีผมยาวปิดปอน ชุดสีแดงหม่นคล้ำเหมือนเปื้อนดินโคลน กลิ่นบางอย่างโชยมาจากในห้อง กลิ่นสาบ กลิ่นไม้เก่า กลิ่นของความชื้นที่ไม่มีทางมาจากหอพักทันสมัยแบบนี้ได้เลย เช้าวันต่อมา ขวัญนั่งนิ่งในห้องเรียนวิชาโบราณสถาน